ถ้าตัวผู้เนี่ยราคา พันห้าร้อย ถ้าประกบติดกันนะครับ เป็นคู่อย่างนี้ คู่ละเริ่มต้นที่ สองพัน บาทนะครับสลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้นี่มีพัสดุเข้ามาหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าใน อี พี ของเรานะครับ จะมาอธิบายเกี่ยวกับเหรียญชวาตระกูลยาซีน หรือว่าเบี้ยวามีทั้งหมดกี่เนื้อ เหรียญชวาตระกูลยาซีน หรือว่าเหรียญเบี้ยวานะครับ โดยทั่วๆไปจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ห้า เนื้อนะครับ เนื้อที่หนึ่งก็จะเป็นเนื้อดีบุกนะครับ หรือว่าเนื้อตะกั่วดำนะครับ หน้าตาก็จะออกดำๆแบบนี้นะครับ เนื้อที่สองก็จะเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ เนื้อนิกเกิลหรือว่าเหรียญเนื้อโลหะผสมนั่นเองนะครับ จะออกขาวๆอย่างนี้ อย่าไปสลับกับเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวจะมีบอกให้นะครับ เนื้อที่สามก็จะเป็นเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าออกเหลืองๆนะฮะ ทองเหลืองก็จะออกเหลืองๆนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เราเจอทั่วๆไปนะครับ จะเจอเยอะที่สุดนะครับ ของผมก็มีเกือบร้อยเหรียญนะครับ ยังหาง่ายอยู่นะครับ เนื้อที่สี่ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็จะออกขาวๆ ถ้ามันเก็บไว้นานๆ เก็บไว้ดี ก็จะออกเหลืองๆดำๆอย่างนี้นะฮะ ก็ปล่อยไว้แบบนี้ดีแล้วนะครับ เพราะว่ามันเสน่ห์ดีฮะ พยายามอย่าขัดอย่าล้างเดี๋ยวราคาตกนะครับ เนื้อที่สี่ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ อย่าไปสลับกับพวกเนื้อนิกเกิลนะครับ เนี่ยเหรียญขวานิกเกิล เหรียญซ้ายเป็นเนื้อเงินนะครับ สองเหรียญนี้ราคาต่างกันลิบลิ่วเลยนะครับ ส่วนวิธีการดูอะไรยังไงเดี๋ยวมีบอกใน อี พี อื่นนะครับ เนื้อที่ห้าก็จะเป็นเนื้อชินนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นมานะครับ เนื้อชิน เนื้อชินหายากหน่อยนะครับ เราจะมาแกะพัสดุนะครับที่ เอฟ ซี ส่งของมาก่อนหนึ่งชิ้นนะครับ ดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรกันนะครับ ของที่ เอฟ ซี ส่งมานะครับ ก็จะเป็นเบี้ยวา หนึ่งคู่นะครับ คำว่าหนึ่งคู่ก็คือ ถ้าซ้ายมือนี้เขาเรียกว่า ตัวผู้ครับ เพราะว่ามีเดือยเห็นไหมครับนี่ตรงนี้มีเดือย อันนี้ ตัวเมียครับจะมีรู ตัวเมียเนี่ยเหรียญละห้าร้อยบาท แต่ถ้าตัวผู้เนี่ยราคาพันห้าร้อย ถ้าประกบติดกันนะครับ เป็นคู่อย่างนี้ คู่ละ เริ่มต้นที่ สองพัน บาทนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอตัวเมียครับ ตัวเมียราคาก็เลยไม่แพง เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเหมือนกับว่ารองเท้าอ่ะ ถ้ารองเท้าข้างเดียวห้าร้อย ถ้ารองเท้าหนึ่งคู่ก็ สองพัน บาทนะครับ อ่า แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรอง หรือว่าค่าใบประกาศสินค้านะครับ ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ บางเพจเนี่ยอาจจะเป็นมิจฉาชีพครับ เขาก็จะตีราคาพวกนี้ราคาหลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับ เพื่ออะไรเขาตีราคาแพงๆครับ เพื่อหลอกให้เราโอนค่าใบประกาศสินค้าอะไรของเขานะครับ อย่างต่ำๆก็ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เขาตีราคาแพงเพื่อหลอกให้เราโอนให้เขา เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผม หรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญวันดอลลาร์ หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนักยี่สิบเจ็ดกรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สามและหนึ่งเก้าศูนย์สี่เราดูตรงนี้นะฮะศูนย์สามกับศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปดและหนึ่งเก้าศูนย์เก้านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้นสามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ